เอาเปิด เปิด
เปิดมาใส่เดียวมาใส่เดียวมาแม่โบมาแม่โบฮะ มาแม่โบฮะ เออหัวทำ เออ รู้ มึงมาแม่โบมึงมาแม่โบฮะมาแม่โบ โอ้อยู่เห็นเหรียญแห้งไหมเหรอ หนึ่งหนึ่งก็มาสูตรมามูกูสูตรตายกูยังไงอยู่ เออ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 เอาตัวนั้นขึ้นมาซอยมู ตัวนั้นไปใส่ล่ะ ดูใส่โอ้ยุ่งหลาก ยังเอาปล่อยปล่อยมันก่อน อย่างของมึงเขาเอาเห็นหยังมึงเห็นหยัง มึงมึงมาเล่นกับกูนี่มึงมาเล่นลำลูกกูนี่
จะเล่นมันจะเล่นกับน้องทำไมมันทำแบบ
ดมก่อน ไปก่อนหาหมองก่อน โบกูดมดากมึงนะโบดากก็เหม็นนะโบ <laughs> ไปกันดอกกูดมดากโบกูเหม็นดากกัน เดิน
มามาหน่อยครับเชือกมันไว้นะ
ฮะ
มาหน่อยครับเชือกมันไว้ อย่าเด้อโบโดนแค่เหยียบแขว
จ้า แบง ใส่กันแม่สูใส่กี่ยกหนึ่งแม่ก่อนหน้านี้ใส่ไปแล้วยกหนึ่งนะครับลืมถ่ายไว้ ไปใส่ได้ปะนี่ โบนไปไหนลูกโบนไปไหนครับเจ้าเจ้าโบนไปไหนอะ โบนไปไหนอะ โบนไปไหนอะ อ๋อโบมันอยู่นี่ ไปได้โบฮะ เค้กบ้านมัวแล้วกำปั่นกันแกนกูได้ปะนี่ ออกไปตั้งนอกเลยออกไปตั้งนอกเลยอย่ามาวนว่ายอยู่นี่ เออ นี่กำลังสำรวจบ้านนะ <laughs> ไปไปไป ไปไปออกไปข้างหน้าไปออกไปข้างหน้าไป ออกไปข้างหน้าเร็วออกไปข้างหน้าเร็ว ออกไปข้างหน้าออกไปข้างหน้า โอ้ยวุ่นวายเหรอวะ นั่งกันดอก แพงหมาลายแต่ว่ามันเมื่อยแล้วมันเล่นกันมันเมื่อย ยกสอง โอ้ย ลบดูเจ้าอยู่ออก ไปกันดอก ไปทางนี้กันดอกโอ้ กินยังวะเลอะ เสียงรอดเสียงบอกโบไหม ไปกันดอกเจ้ามานี่มาเจ้ามา มาเร็ว เร็วโบมาเร็ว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 มาโบมาออกมาเร็วโบมาออกมาเร็วเร็ว เออก็มาฟังกูจะตัวดอกไปเนี่ย ฮะ ไปเข้าไปทางนู้นหมดแล้วเข้าไปทางนู้นหมดแล้วเข้าไปทางนู้นหมดแล้วโบเข้าไปทางนู้นหมดแล้วโบเร็ว โบเข้าไปทางนู้นหมดแล้ว นี่เขามาอยู่เนี่ยแล้วโบปะ มึงจะออกบ่ออก <laughs> มึงจะออกบ่ออกบ่ เดี๋ยวเคลียร์เองเบยหมดเลย มีความสุขนะวะ <laughs> เอาใช่หรอปะ เออทุกคนนั่งเบิ้งกันละ นั่งไป จอบ หยอกตอนไหนโบ กูด่าโดนเลยได้ดิ มึงจีออกบ่ออกฮะ มึงจีออกบ่ออกฮะ มึงจีออกบ่บ้านกูได้นี่มึงจีออกบ่ออกมึงออกมามึงออกมากูหยองกับปั่นกันแกนกูได้เนี่ยใส่บกข้อมึงน่ะเออ อย่าสู่ไหมล่ะอย่าสู่ไหมล่ะอย่าสู่ไหมล่ะ มึงสู่กูตีสู่กูตีฮะ เออ เอาแล้วมันเนี่ยไล่ขึ้นได้มัน โอ้เมื่อยกูอีก เฮ้ย อืมสู่กูตีฮะ บอกแล้วหนึ่งหนึ่งกูมาสู่ม้ามูกูสู่ตายมึงสู่กูตีฮะมึงบอกออกบ้านกูตีบ่อือ บ่ดูฮะ ลุ่มกูตีมันบอกบอกบอกลุ่มกูตี กูบ่ได้ลุ่มนี่นี่มึงสูบกูนี่อือ มึงจะเก่งอือเดี๋ยว
แจ้งมันยากเขาทางรถล่ะ
ฮะ ผู้ใด ผู้ใดเขาท้องรถเก็บเก็บบักแก็บย่าน เด้ โอ้ยโอ้ยฟาดหางมันฟาดแห้งเลยวะโอ้บักโบนี่มันใจถึงอีหลีเว้ย เออ
ผู้ใดย่านแล้วบ้างรู้ลบกันไปล่ะ
เดี๋ยวบักแก็บ แก็บเอ้ย แก็บส่งของก่อน แก็บอันอันแม่กล้องกล้องเข่าไปอยู่ใต้ท้องแล้ววันนี้ ออกมานี่เขาก็เหยียบข้ออีกวันนี้ เออ อย่ามาหายลูกกูเด้ อย่ามาหายลูกกูเด้ กินน้ำกันดอกเมยแป๊บนึงพักยกกัน มึงออกไปแม่โบโบกูดมดากนะโบ อย่ามาดมดอก ขี่ล้วนๆอยู่นี่ กินน้ำบ่กินน้ำแดงสนน้ำนะ ไปพอละพอละ บ่ออกเดี๋ยวนี้มันบอกอยากได้บักอัมโบนี่ฮะ นำแมงจากบาทกันหน้าวะ เดี๋ยวจับ ไปพอพักยก